ออกอย่าถ่ายอายครับ
นี่ ไม่อาย ทำไม่เป็นอย่าอาย วันนี้เรามาดูลุงซ่อมรถนะคะ ดูใส่แว่นด้วย <laughs> ส่องไฟให้ อันนี้เรามาซ่อมรถ ไม่รู้ซ่อมอะไรอะซ่อมทั้งวัน กลางคืนก็ซ่อม กลางวันก็ซ่อม อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยลุง ออกยาก อันนี้มาดูลุงซ่อมรถ ดึกเราก็ซ่อม กลางวันเราไม่ว่าง มองไม่เห็น มองเห็นไหม ไฟมันแบบโห อันนี้คืออะไรคะ
สปริงคัท
แล้วเวลาเขาจะดังนะคะทุกคน นึกว่ากบขึ้นรถ
ไม่ใช่
<laughs> เอาเหรอคนละอัน
สระบีมละ
<laughs> ไอ้กบขึ้นรถ โอบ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 
อือหือ
จะซ่อมหรือว่าจะทำอะไร
บทมันออกมันก็ออกมันไม่ออกมันก็ไม่
อันนี้สปริงตรงนี้ออกยากมาก ดู งัดมานาน งัดยังไงก็งัดไม่ออก
อือหือไม่ออก ผลจะออกก็ออก
ดู
ผลไม่ออกก็ไม่ออก
ออกยาก
หนึ่ง
จาน
สอง สองมันก็เข้าลึกหมด
เอาอุปกรณ์อะไรต่อคะ งัดมานานแล้วเนี่ย จนมาช่วยส่องไฟแล้วนะ ก็งัดไม่ออก ระวังกระเด็น สปริงแข็ง สปริงแข็ง งัดยาก
อืม ผลจะออกมันก็ออก
โอ้
บทไม่ออกมัน
ออกแล้วเพื่อนๆ <laughs> สปริง
ส่องดีๆดิ
มองไม่เห็น จิ้มตาคน อ่ะ อันแรกออกแล้วอ่ะ
อ่ะรู้หลักละอ่ะ
อันที่สอง อันที่สองออกแล้วจ้า
จับจุดให้ได้ก่อน
อันนี้ วันนี้จะ ออกไหม <laughs> อันแรกอันที่สองออกไปแล้ว เหลืออันที่สามยังไม่ออก โอ้โห ทุกคน
ออกหมดละ
ออกแล้ว
ดิสอิสยึด
สปริง ใช้ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ สปริง โอ้โห ออกยากออกเย็น มาซ่อมรถกันตอนกลางคืนเพื่อนๆ กลางวันแดดมันร้อน กลางคืนมองไม่เห็น <laughs> เลือกเอา <laughs> จะซ่อมกลางวันหรือกลางคืน อ่ะ ดูลุง ก็จะออกลุงเหนื่อย อ่ะลุงเสร็จยังลุง ได้ยัง
ไม่ล้าง
โอ้
นี่ชำระอะไรมาก่อนเดี๋ยวต้องไปล้าง
ต้องไปขัดล้างต่ออีก
อืม มันนี่ไงมันเลอะจระบีเนี่ยมันก็เลยนั่น
ไหน แล้วมันดังเหมือนกบเลยนะ
มันเลอะจระบีมันถูเนี่ยมันเลอะจระบี มันก็เลยเป็นกบเลย
ร้องโอบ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 เวลาเลี้ยว
ไม่ใช่เวลาเลี้ยวเวลาขับเลยแหละ
นี่ <laughs> เวลาขับเวลาเลี้ยวไม่รู้ล่ะ
อืม
ร้องอย่างกับกบขึ้นรถ
อืมจระบีมันเลอะออกมาหมด โอ้ลูกยางบวมเลย